ถูกใจเจ้ ถูกใจเจ้
เหรียญ เหรียญนี่
ออกมาเลยค่ะ ออกมาเลยค่ะ ออกมาเลยค่ะ
เอาไม่ผัวไผ
ถูกใจเจ้ฮะ
ตัวเลยเอามา
ผัวไผผัวไผ
เอาด้วย
ก้มมาไหน
ไม่ก็เอา
ตัวขึ้นก่อน
ไม่มีการข้ามนะต้องกินด้วยกันนะอรดี
กินไง
ไม่อรดีแล้วเข้าใจไหม
ต้องเต้นน้ำได้
อรดี
เออตัวเต้นพอแล้ว
ไม่นกไหมนกได้ไหม นกได้ไหม
บอกป้าเสเลย
เออแล้วว่า
ผัวพาลามโสไวเด้อลามโสไวเด้อ
ให้เจ็บให้เจ็บให้เจ็บ
เอาแบบ เอาให้คนละได้เดียวเอาให้คนละได้
ดูเขาเฮีย
ต้องเต้นบอก
เต้น
เต้นอยู่บอก
ไม่ได้ตี
อาจารย์สิอย่าปล่อย
แนะนำตัวกัน
ไอลามโสไวเด้อลามโสไวเด้อ
เจ็บเจ็บเจ็บ
ได้เลย เอาไม่ใช่ไม่ดีเนี่ย ไม่ดี
ลามเต้นลามเต้น
มา
ผัวไผลามโสไวเด้อ
ว่าไว้แล้วตัวเด้อ
ผัวไผลามโซ่ไว้เด้อลามโซ่ไว้เด้อลามโซ่ให้ ใครคะ
ได้
อยากลองอีกค่ะ
ไม่ค่ะไม่บอกดอก
ข้ามไป
เต้นพอดี
ไม่ เดี๋ยวหาโพสเถอะ